สวัสดีครับพี่น้องครับตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมอแคนเต้ย ชาแนลเหมือนเก่าและเช่นเดิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองยุ่งตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาชมควายครับควายงาม เอ่อของจังหวัดร้อยเอ็ดถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่ที่ได้มาตรฐานนะครับอีกฟาร์มหนึ่งและก็อ่าเป็นควายที่ สายพันธุ์นี่ถือว่าสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับนะครับควายงามครับพี่น้องครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอ่อตอนนี้ จักเจ้าของเจ้าของฟาร์มก็จักไปอยู่ไสบ่พี่น้องครับเออแต่ว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะๆแหละๆเบิ่งซะก่อนนะครับพี่ละเอางวกมาทางนี้ก็สิคือคือคือสิเป็นสิเป็นเจ้าของฟาร์มไปดอกอ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับเอาแนะนำตัวจักบาทซะก่อนเนี่ย
ผม นายรังสรรค์อาสาขันครับ
นายรังสรรค์อาสาขัน
ครับ
อ่าซื้อเหรียญไทยบ้านเฮาเอิ้น
เดี่ยวครับ เดี่ยว
เอิ้นเดียวเนาะครับเนาะครับผมเอ๊ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านเจ้าของหมอแคนเต้ย ชาแนลครับก็เลยอยากสิพาอยากให้พี่เดียวเนี่ยนะครับนำเสนอนะครับว่าสิเป็นควายงามนี่ล่ะเลี้ยงจักตัวครับเดี๋ยวนี้ในคอกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เลี้ยงอยู่สิบสามตัวครับ
สิบสามตัว
ครับ
ปาดผมเห็นป้ายนี่ไหมเจ้าต้นซุงนี่ไหมแม่สายไหมพ่อใบโพสายอุทัยนี่
ครับ
อันเดี๋ยวนี้อยู่นี่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้ย้าย
พระเอกพระ
ย้าย ย้ายเข้ากรมปศุสัตว์ครับ ท่าพระครับ
ง่ายเขากรมปศุสัตว์ทาพระ
แม่นครับ
เป็นยังขึ้นได้ง่ายไปพุ่นครับผม
รีดน้ำเชื้อแจกจ่ายประชาชนครับ
ลิ โอ้เลียดน้ำเชื่อแบ่งปันสายพันธุ์โอ้ครับเอา
ครับครับ แบ่งปัน
บัดนี้เห็นเห็นเอาเอาอยู่ข้างนอกสักวันเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนี่ครับนี่นี่นี่
ครับ
ปาดคือไงอาดลาดแท้
ครับ
ปาดว่ามันแฝดกับเจ้าของฟาร์มบ่นี่ โอ้ อันนี้มีซื้ออยู่บ่ครับซื้อเสียงเรียงน้ำมีบ่ฮะ
นี่ครับ เจ้าเพชรครับ
เจ้าเพชร
ครับ เพชรพระลานชัย
เจ้าเพชร ความสูงหลายปานใดนี่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ อายุ
อ่าสายพันธุ์นี่มาจากไสพอนี่
อุทัยครับ
พออุทัยสายพันธุ์มาจากอุทัย
พ่อมโน ครับ
โอ้
พ่อมโน
ครับ
ครับ
ได้ได้
ครับ
ได้เห็นข่าวข่าวว่าได้เอาควายนี่ไปประกวด
ครับ ไปประกวด
ตัวไหน
กะ นี่ตัวหนึ่งครับ
โอ้อันนี้อันนี้นี่พันได้รับรางวัลอะไรเนี่ยครับนี่
ยังครับ ยัง เตรียมเตรียมตัวเข้าประกวดครับ
ยัง เตรียมตัวกำลังสิ
ครับ
อ่า เนาะคัดคัดหวีผมสวีวันแล้วครับแม่นผู้สาวอ่ะเนาะเออเอาให้งามโอ้ หนังหนาทายางเฮ็ดอาลาดอยู่พี่น้องเอ้ยเคยไปไทยตั้งแต่ทางอ่าอ่าฟาร์มควายตั้งแต่อยู่ทางอุบลครับบัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งร้อยเอ็ดอัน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 สีนั่นเป็นสีไหนผมก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดเด้อัน
อันนี้
เรื่องงัวเรื่องควายเด้อเนี่ย
ควายเผือกครับ
ฮะ
ควายเผือกครับ
ควายเผือก
ครับ
อันนี้อายุหลายจักปีแล้วครับนี่
อันนี้ปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือน
ครับ
อันเจ้าเพชรเด้เจ้าเพชรอยู่ทางพุ่นเด้
เพชรนั้นปีแปดเดือนครับ
เพชรนี่ปีแปดเดือนสายอุทัยอันนี้ควายเผือกนี่ จากไส
อันนี้
สายพันธุ์ครับ
เป็นหลานเงินอุทัยครับ
โอ
หลานเงินอุทัย
้ หลานเงินอุทัย
เนี่ย
โอ้ครับสิบสามตัวบ่อยู่ในอยู่ในคอกนี่
ครับสิบสามตัวครับ
โอ้ครับ พี่น้องอยาก อยากมาเบิงอยากมาแบ่งปันนี่ได้บ่ครับได้บ่
ได้ครับได้ครับ
ได้อยู่โอ้ให้เปิดให้เปิดราคาบ่นี่เปิดราคาบ่นี่
ก็มีเปิดเนี่ยอยู่ครับ
โอ้เปิดแน่อยู่เนาะครับเนาะอันนี้สิเปิดไลฟ์บ่ได้นี่
ตัวนี้เปิดอยู่สี่แสนเก้าครับ
สี่สิบเก้าเนาะสี่แสนเก้าเนาะโอ้ยอ่อนซ่อนหลายพี่น้องครับเป็นตาเชื่องเชื่องเนาะครับเนาะ
เชื่องครับเชื่อง
ครับครับครับโอ้สี่แสนเก้าฟาร์มควายเงินล้านครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลายพี่น้องอย่าดูถูกเด้อบัดนี้เด้อเออผัดว่าโอ้ยแค่เด็กเลี้ยงควายผัดว่าเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนความคิดครับพี่น้องครับตั้งแต่ควายเดี๋ยวนี้ก็ตัวละสองแสนสามแสนสี่แสนแล้วเนาะครับเนาะ อืมเจ้าต้นซุ่งนี่ถ้าเนี่ยผมมาติดตามเจ้าต้นซุ่งนี่กำลังศึกษาอยู่ โอ้ยบ่บ่ได้มาเห็นตัวจริงเพิ่นซ้ำยามใดบ่เพิ่นจังสิได้มายามทางร้อยเอ็ดอีกบัดนี้
ก็คือบ่ได้มาดอกครับ
คือสิบ่ได้มาแล้วครับ
คือบ่ได้มา เขากรมบริษัทแล้วคือ
เอ อ
ถ้ากรมบริษัทเลยครับ
อ่อนซ่อนหลายพูดพี่น้องครับออกมาบัดนี้ อันออกมาข้างนอกพ่อแสงในอ่อนซ่อนครับควายเผือก อันนี้ราคาเอ่อคุณเดียวเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมเออ
อ้ายเพิ่นชนะควายดำอยู่งานสากลครับ
โอ้ไปประกวดควายดำ
ชนะ
อยู่งานงานอยู่สกล
งาน งานสากลครับอ้ายเพิ่นได้ที่สอง
โอ้ครับ
ชนะควายดำครับ
เอาบัดนี้ผมถามนะครับคุณเดียวครับไอ การบริหารจัดการเรื่องคอกเรื่องหยังเนี่ย
ครับ
เฮาเฮ็ดจั่งใดอาหารอิหยังให้มันกินม่วนเฟืองม่วนอิหยัง
ครับก็มีอาหารเสริมครับควายประกวดอาหารเสริมแหน่ครับก็มีเฟืองมีหญ้านอนน้ำ
อาหารเสริม อืม อาหารเสริม
ครับ
มีเฟืองมีหญ้า
ครับก็นอนน้ำ
อ๋อก็นอนน้ำผมเห็นบ่ออยู่ข้างหลังนี่บ่บ่อนอนน้ำบ่อนี่บ่ครับ
แม่นครับแม่น แม่นครับ
อ๋อว่างั้นผมก็ย่างไปอยู่ไปเบิ่งอยู่เป็นบ่อนอนน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ่อเฟืองนี่เฮาให้ดูบ่เฟือง
ก็เช้าแลงครับเช้าแลง
เช้าแลง
ครับ
โอ้เช้าแลงอันหญ้าเด้ครับหญ้าเด้
หญ้าเที่ยงคาบเดียวครับ
หญ้าเที่ยงคาบเดียว
แม่นครับ
มันมันมีเทคนิคบ่เป็นหยังคือต้องให้เฟืองสองคาบให้หญ้าคาบเดียว
ก็ เช้าเช้านี้เราก็หมู่ประกวดนี่ก็ต้องอัดหัวอาหารครับเตรียมเข้าเตรียมเข้าเตรียมเข้างานประกวด
อ๋อ อ๋อครับ
ก็คือให้มันรองท้องมันครับบ่ร้อนในร้อนหยัง
ครับ อื มการประกวดนี่ควายของสายงานเดียวนี่มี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 ตัวใดที่เขาอ่าชนะรางวัลต่างๆบ่ครับกับกับกับงานประกวดอยู่ไสเนี่ยครับ
ก็มีครับมีมีครับ ก็มีตัวขายไปเก้าแสนกว่าครับ
เก้าแสนกว่า
ครับก็ชนะ
โอ้
ที่หนึ่งอยู่วัดหัวดอนซาดครับ
โอ
ที่ห้นึ่งหลายหม่องกับที่สองที่สองพิษณุโลกครับ
ครับ ที่สองนี่พิษณุโลก
แม่นครับที่สองพิษณุโลก
อ๋อ อืมครับ
ครับ
คือคือควายที่เฮาเลี้ยงมากับมือ
ครับ
คัดคัดหนังคัดหยัง
ครับ
มากับมือเลี้ยงป้อนข้าวป้อนอาหารป้อนหญ้ากับเฮาบั่นเถาะ
ครับ ครับ
บ่แม่นเอาควายผู้อื่นไปประกวดตัว
ครับครับ
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายพี่น้องครับผ่านการประกวดมาแล้วก็ขายขายราคาเป็นล้านครับพี่น้องครับอยู่ในนี่ก็หลายล้านครับคันคันสิตีเป็นยอดเงิน
ก็มีพระเอกของคอกครับมีมีพระเอกของคอก
นะครับ อันนี้ก็ครับ ใส่ผมอยากเบิ่งนี่บัดนี้โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะเดียวเนาะเออมีพระเอกมีพระเอกกันนิ่งๆนี่นี่บ่ค่อยบ่ค่อยจั่วมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเอาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผมอยากเบิ่งแหละพระเอกประจำฟาร์มประจำฟาร์มต้นซุ่งนี่ครับเออฟาร์มควายงามนี่พี่น้องครับเมืองร้อยเอ็ดนะครับเออ
มีเพิ่นมาเสนอราคาให้สองล้านห้าแสนบาทครับ
มีมีนะครับเจ้าของไม่อยากมาเสนอราคาให้ราคาเท่าไหร่ก็
สองล้านห้าแสนบาท
สองล้านห้าแสนบาทพี่น้องครับตัวนี้นะครับมีซื้อว่าจังไหนครับเนี่ย
วันชนะครับ
พันชนะ
วันวันชนะ
วันชนะปอดสูงกว่าเพชรตัวนี้
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบพี่น้องครับผมว่ามันเจ้าเพชรสูงแล้วร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยอันนี้สูงร้อยหกสิบ
อายุสามปีครับ
โอ้ยเกือบ อายุอายุหลายปานไหนก็ครับ
อายุสามปีครับ
อายุสามปีพี่น้องครับปอดเอาคือหูแท้เนี่ย
อืมครับ
โอ้ยเอาเด็กหน่อยขึ้นขี่มันตื่นอยู่บ่นี่
บ่ครับเป็นที่ได้ครับ
สองล้านเท่าไดเกาะ
สองล้านห้าแสนบาทครับ
สองล้านห้าแสนบาท
ครับ
สิบ่ได้เอิ้นเดียวซื่อๆพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ต้องจักหน่อยนี่ต้องเอิ้นเสียแล้วครับเออพี่น้องต้องเปลี่ยนความคิดแหละครับเดี๋ยวนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แม่นบ่ฮะเสียเดียว
ครับ
ต้องเปลี่ยนความคิดอะตะกี้นี่โว้ยไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันสิได้อีหยังภาษาเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันว่าดิเนาะเออย่างหน่อยๆก็ได้ปลดหนี้
ครับ
ปลดหนี้ให้พ่อให้แม่
ครับ
หลายๆแสนได้ปลดหนี้ปาดอ่อนซ่อนหลายเดี๋ยวนี้ได้อายุกี่ปีแล้วครับเดียวครับ
ผมบ่ครับ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดปีครับ
ยี่สิบเจ็ดปีพี่น้องครับปาดยี่สิบเจ็ดปีมีเป็นอ่าถือว่าเป็นผู้บริหารผู้จัดการเนาะผู้จัดการทางด้านฟาร์มต้นซุ่งนะครับบ้านหนองยุงตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาแม่นบ่
ครับ
เออมีพี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามนี่ได้บ่
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายให้ให้ให้ซุ่นจักบาทนะให้รูปจักบาทนะปาดพี่น้องครับ สองล้านเก้าอยู่อยู่บ้านน้องยุ่งสะก่อนเด้ออยู่บ้านน้องยุ่งสะก่อนเด้อ เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปใส่เด้ออยู่อยู่นี่สะก่อน อ่อนซ่อนหลายอายุสาม
สามปีครับสามปี
สามปี
แถวคูณ
ครับนอกจากเลี้ยงควายแล้วเขาเลี้ยงหยังแน่ มีบ่
สุย่างครับสุย่าง
มีสุยาง
ครับเป็ดห่านไก่งวงมีเบิดครับ
ฮะ เป็ดห่านไก่ง่วงมีเบิด
ไก่ตีก็มีครับ
ไก่ตีก็มี
ครับ
ชื่นชอบอันใดนี่มาเบิ่งได้บันเถาะ
ครับ
เออพี่น้องชื่นชอบไก่ตีบ่ เอออยากได้พันธุ์ไก่ตีอยากได้พันธุ์ห่านพันธุ์ไก่หยังก็เฮ้อ
ไก่งวงครับไก่
ไก่ง่วงนี่มาหาได้บันเถาะโอ้อ่อนซ่อนหลายครับเป็นแบบเลี้ยงทุกอย่างนะครับบ่บ่บ่ได้ บ่ได้เอ่อปลูกฝังแต่แนวใดแนวหนึ่งนะครับแต่หลักๆก็คือควายเนาะ
ครับ
นะครับหาหญ้าหางัวก็แม่นพอดีได้ ก็เป็นเป็นอาชีพในครอบครัวเอออีพ่ออีแม่ก็ หาหญ้าหา หาหญ้าหาเฟือง ให้ควาย นะครับเออทางลูกนี่ก็เป็นผู้บริหารเอ่อผู้หาแหล่งต่างๆครับแหล่งประกวดแม่นบ่
ครับ
แหล่งประกวดแหล่งใดหม่องควายงาม เออหม่องใดนำเสนอนั่น เลียแข้งเลียขา อัน เจ้าของโอ้ยคือคือเป็นเต้าหู้แท้สูงร้อยหกสิบติ
สูงร้อยหกสิบครับ
อื
ขี่ได้
ม ครับพี่น้องเอ่อสนใจอยากมาชมหรืออยากมาแลกเปลี่ยนพันธุกรรมก็เรียนเชิญนะครับอยากมาแบ่งพันธุกรรมเออไปเบิ่งไปแย่งเด้ก็เรียนเชิญนะครับเอ่อผมสิใส่เป็นภาษาอีสานเพราะว่าช่องผมนี่เกี่ยวกับอีสานพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ อ่ะทำไมไม่ใช้เป็นภาษากลางบ้างพันวาดิ <laughs> ไปทายคุ้ยไปทายงัวทายคุ้ยทำไมไม่ใช้เสียงภาษากลางบ้าง เออถ้าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวโทรมาหาผมนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเออเบอร์โทรอ่ะพี่น้องโทรสอบถามก่อนได้
ได้ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
แปดเก้าแปดสามครับ
แปดเก้าแปดสามโทรมาสอบถามเบิ่งได้ว่าเห็นอยู่ในคลิปเนาะ
ครับ ครับ
เห็นอยู่ในคลิปอยากมาเบิ่งสอบถามเส้นทางนะครับกะเรียนเชิญนะครับพี่น้องครับเออบ่หวงบ่หามดอกเนาะพี่น้องมาเยี่ยมมายามนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็โทรโทรนัดสักวัน
ครับ
ลังเทื่อก็ได้ออกไปข้างนอก
ครับ
เอออีพออีแม่แล้วก็บ่ฮู้จักนำนี่ว่าติ
ครับ
เออว่าหันมายืนถ่าเจ้าของถ่า ไอ้เดียวโดนครับพี่น้องครับโดนเติบว่าสิไทยเอาพอเมียเพิ่นว่าอย่ามาถามเลยเพิ่นบ่ฮู้เรื่องบ่นะ <laughs> เอ้าโอ้ อัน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 อยู่ข้างในเนี่ยครับควายควายเผือกเคลื่อนบ่นั่นก็ได้
แม่ของตัวเผือกนี่ครับ
ฮะ
แม่ของตัว
เมียของตัวเผือกมาไปเบิ่งเมียซะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ลูกลูกนี่ดิลูกนี่อายุหลายปานใดก่อนลูก
ลูกตัวไหนครับ
ลูกนี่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 บ่นี่แม่นี่แม่
ลูกปีสามเดือนครับ
ปีสามเดือนตัวนี้ปีสามเดือนเนาะ
ครับ
โอ้เจ้าเพชรกับอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับพี่น้องครับ อู้พี่น้องเห็นอยู่ในรูป ปัจจุบันป้าดควายตัวน้อยๆนึงคืออันนี้ เบิ่งเบิ่งคนเบิ่งเจ้าของใส่กันรวดครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโอ
แม่บ่สูงครับแม่บ่สูงแต่ให้ลูกได้แชมป์ครับ
้ แม่บ่สูงแต่ว่าให้ลูกได้แชมป์พี่น้องครับ ปาด ซ่อนหลายส่วนมากนี่สายพันธุ์พันธุกรรมมาตะอุทัยเป็นบ่
แม่นครับ
เดียวอ๋อครับ พี่น้องครับ ผมและออนซ่อนเลย นะครับ พี่น้องอยากมาชมควายงามกะเรียนเชิญ ราคาเริ่มตั้งแต่หลักแสน จนฮอดหลักล้านครับ สองล้านเก้าแสนเจ้าอีหยังก็
วันชนะครับ
วันชนะนะครับบ่มีวันแพ้ครับมีแต่วันชนะอย่างเดียวพูนอยู่พุ่นพี่น้องครับ เอออันนี้เด้แม่นี่แม่แม่ตรงมีซื้อได้แม่ซื้อวางนี่
แม่ฝ่ายครับแม่ฝ่ายแม่ฝ่ายครับ
ฮะ แม่ฝ่ายปาด ซ่อนหลาย โอ้แม่นี่ได้ยักปีแล้วแม่เดียว
แม่นี่ได้ ประมาณหกปีครับ
ได้ประมาณหกปี อ๋อครับครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับนะครับเอ่อเอ่อคุณเดียว นะครับรังสรรค์อาสาขันเนาะครับเนาะครับผมพี่น้องผ่านไปผ่านมาร้อยเอ็ดสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ขอนแก่นเอออยากแวะมาหากะเรียนเชิญ
ครับ
บ้านหนองยุง
บ้านหนองยูงตำบลหนองแวง
เออ
อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมห่างจากเอ่อเมืองร้อยเอ็ดเฮากับบ่จักกิโลเนาะ
ครับ
เออเส้นร้อยเอ็ดสารคาม
ครับ
ติดติดกับถนนหมายเลขยี่สิบสามครับ กับบ้านเดียวกันนี่แหละครับอันผมนี่ก็ได้กับหมอแคนเต้นี่ก็ได้เอานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเดี่ยวนะครับพาพี่น้องเฮามาเบิงนะครับควายกระบือนะครับเสื้อสายมาตั้งแต่อุทัย นะครับเออพี่น้องชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดซับตะไคร้นะครับช่องหมอแคนเต้ย ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม